สวัสดีค่ะทุกคน เก็บตังค์ก่อนแป๊บหนึ่ง เขาแจกตังค์มา 2,000 มีคนถามว่าทำไมพี่ปุ๊กไม่ไปดูโฆษณาฟรีนะคะ จะได้ตังค์500 บาทใช่ไหม500 เหรียญใช่ปะอ๋อพี่ปุ๊กดูไม่ได้นะคะ เพราะว่าดูทีไรโปรแกรมเด้งทุกทีเลยค่ะ ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ทุกทีเลย ก็เลยพี่ปุ๊กก็พยายามปิดเน็ตนะคะ ก่อนที่จะปิดเน็ตพี่ปุ๊กก็จะแวะเข้าไปที่ร้านค้าก่อน พอไปร้านค้าเสร็จปุ๊บใช่ปะมีเสื้อผ้าอยากได้เสร็จปุ๊บก็ซื้อเสร็จก็ปิดเน็ตค่ะ แล้วพี่ปุ๊กก็จะเล่นได้อย่างที่ไม่มีโฆษณา เพราะว่าโฆษณาเด้งทีไรนะคะ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะค้าง แล้วมันก็จะทำอะไรไม่ได้ ก็ต้องปิดเกมแล้วก็เปิดใหม่ อ่ะ มาเช็คเสื้อผ้าก่อนแป๊บหนึ่งทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรให้ใส่อ่ะ มีคนบอกว่า Modern Day มันจะยากมากๆเลยใช่ไหม เอาละค่ะ ปลดล็อก Modern Day เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปอ่ะตรงนี้มีอะไรอีกวะ อ้าวแจกเงินอีก1,000ว้าดี รับก่อน แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ แล้วก็ไปที่กระถางต้นไม้แป๊บหนึ่ง นี่ ได้รับแล้ว booster นี่ โอ้โหสองตัวนี้นี่ของดีจริง อ่ะ ไป Modern Day นะคะ มี 32 ด่าน ไม่ใช่ อันนี้ดิ Modern Day 34 เว้ย ไม่ใช่ 32 มี 34 ด่าน โอ้แม่เจ้า แล้วอันเนี้ยจะมาในอนาคตใช่ปะมาสักที มาสักที ฉันเล่นใกล้จะหมดแล้ว ไม่มีอะไรจะลงคลิปแล้วเนี่ย โอเค ไป งั้นเราไป Modern Day กัน Modern Day นี่ลักษณะมันเหมือนเป็นบ้านของเดฟเลย เหมือนกลับมาที่บ้านของเดฟเลยใช่ปะอ่ะ ไปด่านแรกกันค่ะ <laughs> ใจฉันตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมอ่ะ กลับมาที่ที่เคยเล่นที่เดิม อุ้ยดูท่าทางแบบไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย อะไรกันเนี่ย ฉันมีต้นไม้แบบพร้อมขนาดนี้ งั้นก็เอาไปแบบธรรมดาแล้วกันนะ อ่ะทุกคนเอาต้นไม้ไปประมาณนี้เลย เหมือนที่เราเล่นในภาคหนึ่งเลย อ่ะไป เร่งเวลาด้วย เร่งเวลาด้วย ฮึบ ก่อนอื่น รับเงินรับทรัพย์ที่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ปลูกทานตะวัน โอเค อ่ะ มาเลนไหน อ่ะ เดี๋ยวก่อน ฉันจะเร่งฟาร์มก่อน ฟาร์มต้นไม้ก่อน อันนี้ใส่ข้างบนไปเลย อันนี้ใส่ประมาณนี้เลย ฟาร์มไป ฟาร์มไป ง่ายๆง่ายๆนะคะ ใส่เข้าไป ฮึบ ฮึบ โอเค อ่ะ มา เงินมา เงินจงมา แผนมา แผนฟู้ดมา เฮ้ย ข้างล่างอันนี้เดี๋ยวใส่อะไรก่อนดี ใส่ตัวนี้ก่อน อันนี้ เฮ้ย เดี๋ยว อะไร อึบ งับ เฮ้ย อยู่ๆมันก็วาร์ปมาเฉย อะไรวะ มันมาได้ยังไงเนี่ย ฉันตกใจเลยนะเนี่ย เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ มันจะมาอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย เฮ้ย จริงๆด้วย มันมีมาจากด่านอื่นๆจริงๆด้วยทุกคน โอเค แล้วอย่างนี้ฉันวาง2อันได้ไหม เออ เอาแล้วไอ้นี่มาเฉยเลยอ่ะ gravestone มาเฉยเลยทุกคน เดี๋ยว งับ โอเค เดี๋ยวเราผิดแผนแล้วทุกคน ผิดแผนไปหน่อย แป๊บหนึ่ง งับ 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 เฮ้ย ทำไมไม่งับวะ ทำไมไม่งับ งับหน่อย เฮ้ย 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 จะแตกไหมเนี่ย เฮ้ย จะแตกไหมเนี่ย โอเค ได้อยู่ ความจริงฉันก็ โอ๊ย อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ เดี๋ยว ฮึบ ฮึบ ฮอบ ดันไป ดัน โอเค เฮ้ย ตกใจ มาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย แล้วเอานี่ วางมาได้ไหม งับได้ไหม ข้างบนงับได้ไหม ข้างล่างไม่ค่อยห่วงนะคะ ห่วงข้างบนนั่นแหละ เนี่ยจับมันงับ โอเค โอ๊ย อึดจริงอะไรจริง ไม่ได้เอาตัวระเบิดมาด้วยทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย ชกหลังก็ไม่มี แตกไหม เอาดิ เอาดิ ใส่เข้าไป เออ พี่บุ๊กก็จะสู้ จะสู้ไปถึงวินาทีสุดท้าย งับเข้าไปลูก งับเข้าไป งับเข้าไป งับมันอีก งับมันอีก งับมัน งับมัน อ่ะเรียบร้อย โอ้โห เกือบฉิวเฉียดตกกระจาย <laughs> ว้ามาอย่างนี้เลยเหรอ นี่คือด่านหนึ่งนะ ด่านหนึ่งนะ <laughs> โอเค อันนี้คือต้นไม้อะไรอ่ะ เอ้ย มาลองใช้กัน รับรางวัลแป๊บนึงนะ โอเค ก็อย่างที่อ่านคอมเมนต์อ่ะ ก็บอกว่าในด่านนี้ก็คือจะรวมทุกเลเวลมาใช่ไหม ทุกโลกจะโผล่มาที่ด่านนี้ทั้งหมด เอ้าเนี่ย ฉันลืมปิดเน็ตเนี่ยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าอินเทอร์เน็ตขึ้นมา โฆษณาขึ้นมาแบบนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเกมปุ๊กนะคะ พอปุ๊กคลิกเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็ต้องคลิกตรงนี้ใช่ปะแล้วก็รอสักพักมันก็จะมีตัวนี้ X ใช่ปะแล้วก็กดปิดใช่ปะแล้วแทนที่เราอ่ะจะเล่นได้ปกติทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ เอ้ย มันจะค้างอย่างนี้แล้วเราทำอะไรไม่ได้ มาแต่เสียงนะคะทุกคน ดูสิ พอมันเป็นอย่างนี้เราก็เลยต้องกดปิดเกมแล้วก็เปิดใหม่นะคะ นี่ แล้วก็เข้ามาใหม่นะ อันนี้ ดังนั้นเวลาเราเล่น arena นี่คือกลัวมากเลย เพราะว่ามันต้องเชื่อมเน็ต แล้วก็แบบโฆษณามันจะโผล่ทุกครั้งที่เราเล่นจบหรือเปล่า เฮ้ย อย่างนี้เหนื่อยแย่เลย ปิดปิดเปิดเปิดเอาละค่ะ ไปด่านที่2กัน มาดูซิว่าดอกไม้ที่เราได้มาเนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง โอ้ กากาทัวมาตั้งแต่เวล2เลยเหรอ ใจเย็นๆ แผ่นลูกรักอันดับ1ของเราก็คือ Gold Bloom นะคะ อันดับ2ก็คือ Lightning Reed นะคะ อันดับ3ก็คือ Infinite อุ๊ยติดนี่ด้วยอ่ะ มันติดนี่ด้วย ก็ดีนะ ก็ดี ก็ให้มันติดไป ไม่เป็นไร ดีแล้ว งั้นด่านนี้ฉันชนะแน่นอน ถ้าเกิดฉันเอาไปแบบนี้นะ นี่เอา Primal Pea Shooter ไปด้วย โอเค ระเบิดพื้น แล้วก็เอา Cherry Bomb ไป อ่ะ เอาไปประมาณนี้ค่ะ ไปกัน นี่คืออะไรอ่ะ เอาไว้ตรงไหนอ่ะ What อันนี้คืออะไร เอาไว้กันวาร์ปเหรอ เดี๋ยวนะ มันคืออะไร ฮึบ กันวาร์ปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ได้ดวงอาทิตย์ด้วย เฮ้ย ได้ดวงอาทิตย์ด้วย โอเค เร่งเวลา อ่ะ แถวนี้มา ถ้าเกิดตัวนี้ใช้กับไอ้นี้ มันจะถอยหลังกลับไหม มันจะถอยหลังกลับทั้งแถวปะ ไม่รู้เหมือนกัน ฮึบ โอเค ฉันไม่ได้เอาเงินมาทุกคน ไม่ได้เอาตัวทำเงินมาเลยอะ เพนฟู้ด แล้วก็เดี๋ยวรออันนี้ปึ๊บ โอเค เฮ้ย แล้วอันนี้มันจะจัดการได้ไหม ดูสิ มันจะจัดการได้ไหม มันก็ติดอะ แบบเป็นเข็ง ใส่นี้อีกชั้นหนึ่งแล้วกัน ใส่อีกชั้นหนึ่งแล้วกัน มาจากไหนเนี่ย เซิร์ฟมาจากไหนเนี่ย <laughs> โอเค เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้ขึ้นตรงนี้ โอเค ใส่เข้าไป เล่นสายนี้เป็นไง เฮ้ย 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 เดี๋ยว ปลาหมึก ปลาหมึกมา มาได้ไงเนี่ย ปลาหมึก <laughs> ตกกระจาย ปลาหมึกมาเฉย โอเค เอ้ย แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันวางของได้ไหม ไอ้ตรงเนี้ย เอ้ย วางได้นี่หว่า โอเค โอเค วางตรงนี้ ยังไงก็ชนะนะคะ อันนี้คือกันไอตัววาร์ปมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เฮ้ย แล้วถ้าเกิดเราวางไว้แถวแรกแม่งเลย นี่ วางไว้ตรงนี้เลย อ่ะ ไม่ต้องมา อย่ามายุ่งกับฉัน เอาเดี๋ยว เดี๋ยวสิ เดี๋ยว เดี๋ยว บึ้มก่อน <laughs> ตูม โอเค เข้าไว้แถวนี้ โอเค กันไว้ก่อน ฮึบ เดี๋ยวค่อยๆแป๊บหนึ่งนะทุกคน ใจเย็นๆนะ อุ๊ย อ๋อ ไอตัวนี้มันจัดการได้อ่ะ ฮึบ ขวาง เฮ้ย ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวใช้ไอ้ตัวบึ้มเลยดีกว่า กากันทั่วมาค่ะ อ่ะ ตรงนี้รอบนึงก่อน โอเค เงิน เอาเงิน เดี๋ยวฉันเอาเงินก่อน แล้วก็ plant food ไว้ที่ตัวนี้ แล้วฉันก็เอาเงินไปซื้อบึ้ม <laughs> อันนี้ข้ามมาเฉย เอาสิ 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 คิดว่าฉันสู้ไม่ได้เหรอ ดันปั๊บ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  ปั๊บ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  โอเค รอซื้อ cherry bomb แป๊บหนึ่งนะคะ รอ delay แป๊บหนึ่ง เอามา ตุ้ม เป็นไง เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ชนะแล้ว <laughs> ไม่ได้เอาทานตะวันมาด้วยทุกคน นี่ไงตัวนี้มันผลิตเงินได้ ตัวนี้ก็โอเคใช่ปะแล้วมันก็ป้องกันการเกิด warp ใช่ปะเอ้ย เราไม่ได้อ่าน เดี๋ยวอ่านไหมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองอ่านดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ่ะ ต่อไปด่านที่3ค่ะ ไปกัน เอาว่าจะอ่านสักหน่อย ไม่ได้อ่านว่าไอ้ตัวนั้นทำอะไร ตัวนี้ใส่ตรงนี้ ฮึบ ตรงนี้ โอเค อันนี้อะไรวะ ลืม อันนี้ไม่ใช่ลืมสิ ไม่เคยเจอเลยนี่ ฮึบ ฮึบ อ๋อ ทำให้ซอมบี้ตัวเล็ก เฮ้ย ไอ้นี่มา ไอ้ตัวเข็นมา ฮึบ อ้าว เฮ้ย ตัวเล็กแต่ว่ามันผ่านเฉยเมื่อกี้ทุกคน ฮึบ โอเค แช่แข็งก่อน แช่แข็งแป๊บหนึ่ง อันนี้มันช่วยเอาตัวที่ตายขึ้นมา แต่ว่าฉันสร้างไปแล้วอะ สร้างทับที่ไปแล้วอะ งั้นก็ไม่เป็นไร ทำให้มันตัวเล็ก อึ๊บ โอเค วางไว้ตรงนี้ เร่งเวลาแป๊บนึง ใส่จีนะคะ ในด่านนี้เขาเน้นใส่จีมาให้เรา ยังไม่ใช้ ยังไม่ใช้ ฮึบ โอเค ผิดวางผิด โอเค ตัวเล็ก ฮึบ เล็กทั้งแถวปะ เอ้า ไม่ทั้งแถวอ่ะ จะให้ตัวนี้มันตัวเล็กด้วย โอเค เฮ้ย มีตัวเล็กด้วย เฮ้ย ทำไมไอ้ตัวนี้มัน นี่จังวะ ฮึบ มันอืดจังวะตัวเนี้ย ทุกคน โอ้ แตกไป2แล้วนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราใช้ฟู้ดแพนกับตรงนี้ เรียบร้อยค่ะ มาใช้ฟู้ดแพนกับอันนี้ดีกว่า โอเคทำเป็นตัวเล็กได้ไหม นี่ทำให้กากันทั่วตัวเล็กแล้วทุกคน โอเค อ่ะชนะแล้วแต่ว่าแตกไป2นะทุกคน อ่ะดี ไปด่านที่3กันค่ะไอ้ไปด่านที่4กันมันมาแบบหลากหลายมากเลยทุกคนตัวนี้ใช่ไหม Give Sun and Power Up Ascent Shadow Plant ให้ดวงอาทิตย์แล้วก็ Power Up ให้กับต้นไม้ที่อยู่ใกล้เคียงกับมันเฮ้ยอย่างนี้ก็ดีสิแล้วถ้าเกิดสมมติว่าตัวนี้แล้วก็เอาสายจีใส่เข้าไปมันจะไปช่วยเพิ่ม Power Up ให้ด้วยใช่ไหมทุกคนอยากลองเอาสายชายหาดไปอ่ะถ้าใส่ให้มันเต็มๆมันจะดีไหมเออลองดูนะอ่ะปะแย่แล้วทุกคนเอาไงดีวะสายนี้ไม่ work แน่เลยอ่ะ ไอชายหาดเนี่ยแม่งไม่ work ไม่ work เพราะว่าไอตัวสเก็ตเนี่ย มันรุนแรงมาก งั้นเล่นใหม่ไม่เอาเล่นใหม่ไม่ work ทุกคนนี่เพิ่งแค่ด่าน4เท่านั้นไม่เอาละไม่ใช่ละใช้ไอ้นี่ดีกว่าไอตัวดอกไม้นี้ดีกว่าเอาตัวช็อตไปด้วยอ่ะเอาใหม่ ใส่เข้าไป ฮึบ เอาใหม่ แล้วก็ ทานตะวัน อันนี้โอเค เร่งความเร็วไป มาแถวแรกเหรออันนี้มา ฮึบ มา ก็ใส่ตรงนี้ พื้นนี้ถ้าเกิดใส่ plant food เข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นแบบ power up ทั้งหมดพร้อมกันเลยปะ อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้ ทานตะวันก่อนใช่ปะมันขึ้น power up ปะต้องลองฉันยังไม่ได้ลองเลย ใส่ก่อนแป๊บนึงนะ รอให้ได้ plant food มาก่อนนะแป๊บนึงนะได้แหละ ได้แหละ เออ อ่ะลองใส่ดูฮึบ ฮึบ ไม่เกี่ยวมันไม่ได้ขึ้นแบบว่ามันไม่ได้ขึ้นนึกว่าได้ ulti ทั้งหมดเลยไม่ได้นึกว่าได้ booster ทั้งหมดเลยไม่ใช่นะ ไม่เป็นไรค่ะ ฮึบ แถวบน แถวบน สรุปไอตัวเนี้ย มันจัดการไอ้นี่ได้ทุกคนดูนะไอตัวสเก็ตอะ ดูดิพออันนี้เข้ามานะมันจัดการได้ทุกคน แย่มากเลย งั้นเราก็จะต้อง ปลูกให้ได้ แถวละ2อัน ฮึบ ฮึบ งับ งับ โอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆ ฮึบตุ้ม โอเคโอเคมัน จะได้ไหมเนี่ย ใส่พลัง power up ไป ตุ้ม โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ๊ยเงินทำไมฉันไม่ใช้เงิน โอเคโอเคโอเค มา ฮึบ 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 โอเคใช้นี่งับไป โอเค ฉันจะยื้อให้ได้มากที่สุดฉันจะยื้อให้ได้มากที่สุดใส่อันนี้เข้าไปตุ้มเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ชนะแล้วทุกคนเย้ ก็ใช้ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่ มีต้นไม้ตัวใหม่มานะคะทุกคนไอตัวเงาตัวเนี้ยสรุปมันช่วยอะไรได้บ้างวะอ่านภาษาอังกฤษมันก็บอกว่าช่วย power up ให้ก็คือเพิ่มพลังเพิ่ม damage ให้เหรอ ตัวนี้ตัว smack เอาไว้ หลบข้างหลังวอลนัทใช่ป่ะไอตัวเนี้ยเอาละสำหรับ part นี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเราเล่นครั้งละ4 EP นะคะมีเช้ากับวันเย็นรอบเช้าจะเป็น Plants vs Zombie แบบ เป็นเกมทั่วไปอะรอบเช้าจะเป็นเกมทั่วไปนะคะส่วนรอบเที่ยงกับรอบเย็นก็จะเป็นเกม Plants vs Zombie 2 ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมมาเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย